สะโพกขึ้น โอเค tap tap คือเจ็บแล้ว การ tap คือบอกเพื่อนว่าหยุด เจ็บ ปล่อย ใช้การตบ ตบบอก ห้ามพูดกับเพื่อนว่า โอเค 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 คำว่าโอเค แปลว่ายังได้อยู่ คำว่าโอเค คนฟังจะเข้าใจว่ายังได้อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงของเขาเนี่ยกับเราไม่เท่ากันนะเว้ย อีกนิดนึงของเขาแต่อันนี้หักไปแล้ว แขนหัก ฉะนั้นห้ามพูดคำว่าโอเค โอเค โอเค แล้วก็ห้าม เพราะหัก ไม่ ไม่ใช้วิธีนั้น เราใช้วิธีการ อ่ะ อเมริกาน่า อัมบา
นี่สาธิตที่มันจะให้เด็กเล่นแบบ
อ่า นี่คือการบอกเพื่อนว่าพอเจ็บแล้วหยุด เพื่อนก็ต้องเบรกเลย ปล่อยเลย อ่า นี่คือการฝึกนะ โอเค อ่ะ ยืน
พยายาม